คำถามแรกก็เรื่องใหญ่ค่อนข้างเครียดเลยค่ะคุณหมอ คุณผู้หญิงท่านนี้ถามมานะคะ บอกว่าตอนนี้สามีอายุ สี่สิบห้า ปี
ครับ
เมื่อก่อนทำการบ้านอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ สามสี่ ครั้งค่ะเรียกว่ามีความสุขมากค่ะ
อืม อือหือ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไป เหมือนไม่อยากทำการบ้านนะคะ เดือนหนึ่งก็ทำครั้งสองครั้งไปงานๆนะคะ แล้วน้องชายของเขาก็แข็งไม่นานด้วยค่ะ บางครั้งยังไม่ทันเสร็จก็อ่อนลงเอง แบบนี้ผิดปกติไหมคะ เอ๊ะหรือว่าเขาแอบมีคนอื่นคะคุณหมอ เขามีความเครียดเรื่องงานด้วยค่ะ แบบนี้เรียกว่าหมดสมรรถภาพทางเพศหรือเปล่า เวลามีอะไรกันเขาจะเป็นคนเสร็จเร็วอยู่แล้ว ยิ่งตอนนี้น้องชายแข็งตัวไม่นานก็อ่อนไปเองด้วย
อืม
ทั้งที่เราก็พยายามเร้าอารมณ์ให้เขาก่อนตลอดเวลาด้วยนะคะ
อืม
เราอยากมีความสุขเหมือนเมื่อก่อนได้ไหมคะ เราควรทำยังไงให้สามีกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ว้าว
อ่าทีนี้ต้องนั่งมองก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ว่าผู้ชายเขาจะมีกิจกรรมเรื่องอะไรผู้หญิงเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง
อืม
อันที่หนึ่งมันต้องมีสิ่งเร้าอารมณ์
ค่ะ
อืม
ทีนี้คุณผู้หญิงท่านนี้ดีมากก็คือเธอเรียนรู้ที่จะเร้าอารมณ์
อืม
นั้นปัจจัยตัวนั้นก็พอตัดออกไปได้
ครับ
ค่ะ
ที่ปัจจัยตัวที่สองเนี่ยผู้ชายจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าอารมณ์ได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมนเพศชาย
อืม
ระดับฮอร์โมนเพศชายเนี่ย ถ้ามีเยอะ ถึงจะไม่ทันเห็นเรื่องเร้าอารมณ์เลยมันพร้อมจะปฏิบัติการแล้ว
ครับ
แต่ถ้าฮอร์โมนเพศชายน้อยนะปลุก <laughs> ป้าผีลุกปลุกผีนั่งเล้ายังไงก็ไม่ค่อยจะขึ้น
ครับ
ทีนี้ต้องรู้ว่าผู้ชายนั้นเนี่ย พอทำงานหนักๆโดยเฉพาะอายุสี่สิบห้าเนี่ย
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่เราต้องรู้ว่าผู้ชายหลังจากอายุสี่สิบปีเนี่ยฮอร์โมนเพศชายมันจะตกปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ทีนี้บางคนถ้าทำงานหนักพักผ่อนน้อยเครียดอะไรทั้งหลายเนี่ย มันตกเกินครับและถ้าตกเกิน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าสูงสุดเมื่อไหร่ อาการพร่องฮอร์โมนเพศชายจะเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องแรกที่รู้ก็คือ
อืม
ไม่ค่อยสนใจจะทำกิจกรรมที่น่ารักน่ารักกับภรรยาอีกต่อไปถึงแม้ว่าภรรยาจะเซ็กซี่ภรรยาจะน่ารัก
อืม ครับ
ซึ่งทำให้เกิดเรื่องเยอะนะพี่ภูมิ
ครับ
ภรรยาก็เอ๊ะปกติก็เคยอะไรกันดีทำไมนี่หยุดเฉยๆไปใช้งานข้างนอกหรือเปล่า
กุ๊กกิ๊กกันบ่อย
เธอเปลี่ยนไป
อืม
ฉันแย่แล้วไปเออ
นอกใจไหม อ๋อ
ขอบอกก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกัน เช็คแบบนี้ครับ ดูซิว่าตอนเช้าน้องเขาตื่นไหม
อืม
ถ้าตอนเช้าน้องเขาตื่นแล้วกลางคืนเขาปฏิบัติงานไม่ค่อยได้เนี่ยแสดงว่าเขามีปัญหาทางด้านจิตใจเรื่องอื่น
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดน้องไม่ตื่น
ครับ
ซบเซาตั้งแต่เช้ายันมืดเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้ฮอร์โมนตกครับ
อ
นะ
ืม
อืม
แต่ว่าถ้าดูตามสถานการณ์นี้แล้วคุณผู้ชายท่านนี้ฮอร์โมนตก
ครับ
เพราะทำงานหนักพักผ่อนน้อยเครียดจากงานนะครับการสร้างฮอร์โมนจะลดลง
ค่ะ อืม
พอสร้างฮอร์โมนลดลงถึงจะเร้าอารมณ์เพิ่มมันก็ปฏิบัติไม่ได้
อืม
ซึ่งนั่นทำให้เห็นว่าพอถึงตอนปฏิบัติปั๊บเนี่ยมันคงสภาพไม่ได้นาน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีฮอร์โมนเพศชายหรือเทสโทสเตอโรนแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อของน้องชายมันไม่แข็งแรง
ครับ
มันจะไปคงสภาพความแข็งแกร่งได้ไงเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่านี่ตรงไปตรงมาเลยแต่สำคัญที่สุดก็คือเราที่เป็นผู้หญิงจะต้องมีความเข้าใจ
ครับ
ไม่ต้องโทษตัวเองไม่ต้องโทษเขาแต่เราต้องให้กำลังใจเขาให้กำลังใจไม่ต้องไปพูดเรื่องนี้ อ่ะเพราะยิ่งพูดเขายิ่งช้ำใจยิ่งเครียดใหญ่เลยยิ่งปฏิบัติการไม่ได้
อืม
ต้องพยายามเลิกสนเรื่องนี้ไปสักระยะหนึ่ง
ครับ
พยายามดูแลเขาให้ดีให้เขาพักผ่อนให้พอเพียงอย่ากวนอกกวนใจเรื่องอื่นนะชวนกันไปออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็กลับมา
อืม
แต่ถ้ามันไม่กลับมาครับไปปรึกษานะครับคลินิกสุขภาพผู้ชายเนาะเขาก็จะตรวจสุขภาพให้ปรับฮอร์โมนให้เนาะ
อืม มันสามารถที่จะกินยาเสริมเลยได้ไหมครับคุณหมอเรื่องฮอร์โมนพวกนี้
อ่าโอเคทีนี้มีคนถามเอ้ยแล้วเราจะกินอะไรเสริมตัวเองได้
ค่ะ
แล้วปกติเราต้องรู้ว่ามีคนพูดว่าวิตามิน ดี สาม แร่ธาตุสังกะสีก็จะช่วยการสร้างฮอร์โมนเพศชายจริงครับถ้าร่างกายเรามีการสร้างฮอร์โมนเพศชายปกติสารเสริมอาหารแบบนั้นก็จะช่วยทำให้ระดับมันขึ้นแต่ถ้ามันเหนื่อยไม่มีแรงมันเครียดมาอะไรต่างๆมันจะเอาอะไรไปสร้าง
อืม
เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือทำให้ผ่อนคลายไม่เครียดมีความสุขด้วยกันเนาะ
ค่ะ
จำไว้นะบางทีพูดหลายทีนะพี่พี่ภูมิ
ครับคุณหมอ
ว่ามันทำไม่ได้เต็มกิจกรรมก็กอดกันหอมแก้มกันไปก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
อืม
หรือไม่ก็บอกคุณผู้ชายว่าเออเธอจึงใช้อวัยวะเธอปฏิบัติไม่ได้แต่ร่างกายเธอยังมีอีกไม่รู้กี่อวัยวะ
อืม
อืม
เออก็รักกันแบบอื่นก็ได้
ค่ะ
อย่าไปยึดติดรูปแบบอย่างเดียวชีวิตจะมีความสุขครับ
อืม ครับ อืม
อา
อ่าทีนี้ผมจะแนะนำ
ค่ะ
ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันจะสูงสุดตอนเช้า
ครับ
แล้วมันตกลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งสร้างฮอร์โมนน้อยตอนเย็นก็ไม่เหลือ
ค่ะ
อืม
แต่ข้อดีสำหรับคุณผู้ชายที่ต้องจำครับผู้ชายมีก๊อกสอง
ครับ
งั้นตอนเช้ามันสูงสูงเนี่ยพอตอนเที่ยงมันตกครับ
ครับ
ถ้ากินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วงีบสักสิบห้าหรือสามสิบนาทีก๊อกสองมันออกนะ
อืม มาตอนไหนคะ?
อืม
มาตอนประมาณบ่ายโมงถึงสามโมงครับ
บ่ายโมงถึงสามโมง โอเค ทำอะไรต้องมีการวางแผนนะคะคุณผู้ชม
เมื่อกี้เห็นน้องโน้ตโอ้โห
อา
ตั้งใจนะ ช่วงไหนครับ
<laughs>